ถึงวันวิสาขบูชาแล้ว เตรียมมะม่วงจะไปสลากพัดที่วัดกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้เตรียม เดี๋ยววันนี้ตามจันเคียงเข้าสวนครับ เดี๋ยวจันเคียงจะแนะนำมะม่วงสายพันธุ์ดีๆ เหมาะสำหรับการไปสลากพัดที่วัด รับรองครับ พระติดใจแน่นอน เดี๋ยวตามจันเคียงไปครับ มีคนแอบกระซิบถามอาจารย์เคียงแบบที่เล่นที่จริงว่าอาจารย์เคียงเห็นคุยหน้าคุยหนาว่ามะม่วงในสวนมีตั้งเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์ ถามจริงๆเถอะ อีสายพันธุ์ไหน หวานที่สุดอีสายพันธุ์ไหนอร่อยที่สุด เออถ้าจะถามว่าหวานที่สุดอร่อยที่สุดอ่ะจะต้องตอบเป็นสองประเด็นครับ เพราะไอ้พันธุ์ที่หวานที่สุด อาจจะไม่ใช่พันธุ์ที่อร่อยที่สุด ส่วนพันธุ์ที่อร่อยที่สุด อาจจะไม่ใช่มะม่วงพันธุ์ที่หวานที่สุดก็เป็นได้ เมื่อมีคนถามจันเคียงก็เลยตอบซะเลยครับ อีสายพันธุ์ที่หวานที่สุดในบรรดาเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์ในสวนมะม่วงของจันเคียงอ่ะก็คือมะม่วงที่อยู่ข้างๆจันเคียงนี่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 ลูกใหญ่โตมโหฬารไม่ใช่เล่น มันมีชื่อว่า มะม่วงน้ำตาลเตา จันเคียงได้สายพันธุ์มาจากคุณสมชายกลิ่นมะพร้าว เขาบอกว่าไอ้มะม่วงน้ำตาลเตาเนี่ยมันเป็นมะม่วงสายพันธุ์ของจังหวัดนนทบุรี แล้วทำไมมีชื่อว่าน้ำตาลเตา มันหวานเหมือนกับน้ำตาลน่ะที่เคี่ยวอยู่บนเตาอย่างไงอย่างนั้น ไม่ใช่หวานเหมือนน้ำตาลที่อยู่บนต้น จันเคียงแอบติดตามนะครับเรื่องราวของมะม่วงน้ำตาลเตามาตั้งนานแล้วเมื่อสามปีที่แล้วจันเคียงเลยสั่งซื้อกิ่งพันธุ์ดีนะครับ แล้วก็เอามาปลูกไว้ในสวนจันเคียงปลูกไว้ได้ทั้งหมดสองต้นแต่จันเคียงแอบเอายอดของมันเนี่ยไปเสียบขยายไว้ยังต้นอื่นๆได้อีกสามต้น ปีนี้มันมีลูกน้อยที่สุดในบรรดา สามสี่ ปีที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยลูกนักหนาเลย ฉะนั้นปีนี้ถ้าใครอยากจะชิมมะม่วงที่หวานที่สุดในสวนของจันเคียงแล้วคุณสมชายเองก็ยืนยันว่ามันไม่ได้หวานที่สุดในสวนของอาจารย์เท่านั้น แต่มันเป็นมะม่วงที่หวานที่สุดในประเทศไทยด้วย ถ้าใครอยากจะพิสูจน์นะครับว่าน้ำตาลเตาหวานอย่างไงมาชิมได้ที่บ้านจันเคียงหรือถ้าเกิดไม่มาบ้านจันเคียงก็ไปชิมนู้นนนทบุรี ส่วนไซน้อยของคุณสมชายกลิ่นมะพร้าวนุ่น แต่ถ้าอยู่ใกล้กงไกรราชใกล้สุโขทัยมาชิมได้ที่บ้านจันเคียง แต่ปีนี้บอกก่อนนะครับมีไม่กี่ลูกมีเท่าที่เห็นเริ่มแก่แล้วด้วย แล้วเมื่อกี้ที่จันเคียงมาเนี่ยจันเคียงแอบเห็นขโมยมันเจาะไปแล้วหนึ่งลูก กะลอกกะลอก ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของน้ำตาลเตาอ่ะ จะไม่สวยโสภาเหมือนกับสายพันธุ์อื่นๆแต่ รสชาติภายใน สุดยอดเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้ลูกเล็กๆไอ้ลูกที่กระจอนกระรอกเจาะเข้าไปน่ะจันเคียงว่าหลอยกว่าเพื่อนเลยนะครับเนี่ย เนื้อแน่น ละเอียด ไม่มีเส้นใย เหนียวนึบเลยครับ เขาบอกว่าวัดปริมาณน้ำตาลได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าบริก ปกติในแต่ละคลิปจารย์เคียงจะชิมเป็นเคล็ดอย่างน้อย ห้าลูก แต่วันนี้ขออนุญาตชิมแค่ ชิ้นเดียวครับ เดี๋ยวลองมาชิมลูกกระรอกเจาะกระจ้อนเจาะนะครับ ดูสิว่ามันร่อยขนาดไหนมันถึงมาเจาะไอ้ลูกนี้ได้ นี่ขนาดยังไม่งอมนะครับ อยากจะลองนะ ฮะ อยากจะลองนะ กินได้ไหมมึงอะ ลองสิกินได้ปะ